เสียงดังมาก โอเคครับก็สวัสดีครับทุกท่านเลยนะวันนี้ผมอยู่ในเกม Friday Night Funkin' ในมือถือนะ โอเค กดไป แต่วันนี้นะผมมาแชร์เทคนิคนิดนึงเทคนิคเล่นยังไงให้เก่งเล่นให้โหด นะครับต้องกดไปที่ controller control ใช่ไหม น่าจะ control นี่ เทคนิคนะครับ <laughs> เทคนิคเล่นยังไงให้เก่ง เล่นยังไงให้ผ่าน เล่นยังไงครับ เอาเฮ้ยกดผิด เอากดตัวใหม่กดตัวใหม่ control ใหม่ นี่คือเทคนิคที่เล่นยังไงให้เก่งนะโอเคกดปุ๊บ F10 save เดี๋ยวมาลองเล่นกันดูนะฮะว่า จะเล่นได้ไหมนะฮะ ลองเล่นเลยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ มีแบบธรรมดา mod นีออน B-side เอา mod แล้วกัน โอ้ อันนี้เขารวบรวมเพลงมาใช่ไหม มีโหลดไฟ overhead Ballistic เดี๋ยวชิบหาย อ่ะ เอา Ballistic ดีกว่า คนจริงต้อง Ballistic ดู ดูซิว่าจะหัวร้อนไหมนะครับ หรือว่าจะเล่นได้ไหมแค่นั้นแหละโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ โหลดนานเว้ย ตัดละกัน Ballistic เล่นไม่ได้ค้างไอ้ห่างั้นมาเล่นน่าจะเล่นตรงวานิลาแทนใช่ไหม โอเคงั้นมาเล่นเพลง โอเคมาเล่นเพลง กันดีกว่า มันได้ไหมวะเล่นได้ไหมวะ ลุ้นกันนะครับว่าเพลงจะเล่นได้ไหม ถ้าไม่ได้แสดงว่าเครื่องกูไม่ใช่ดีคือมือถือกูแหละ เล่นได้ครับมาดูว่าเทคนิคนี้ใช้ได้ไหมนะครับ มา เทคนิคนี้จะใช้ได้หรือไม่มาดูกันครับ เฮ้ยใช้ได้วะ ไม่หัวร้อนอย่างที่คิดครับ แล้วว่าจะพลาดเยอะไปหน่อยนะ เฮ้ยใช้ได้วะเทคนิคนี้ เฮ้ยได้เทคนิคใช้ได้ฮะเอาไปใช้ได้นะฮะคนที่เล่นมือถือนะฮะ แต่รู้สึกว่าเป็นพลาดเยอะมากเลยดูดิ ไม่ค่อยเหมาะจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยเหมาะเหมือนกันนะฮะ เฮ้ยได้อยู่ work ว่ะ work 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 เอาวะ เล่นโชว์สักเพลงครับ เพลงเอื้อ โอเค โห คิดดูขีดดิ สุดได้ไงวะ แต่ข้อเสียพลาดเยอะ เราไม่เน้นว่าพลาดไม่พลาดครับ เราเล่นได้ก็พอแล้ว หัวโยกเลยตอนนี้ เฮ้ย นี่ฮะ เพลงเอื้อ นี่ เล่นมัน work เว้ยทุกคน โอเค มัน work นะครับ ก็ใครอยากเอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ work ด้วย โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ